อย่างนั้นสิหนู ลอร่า ที่รัก หยุดอยู่ตรงนั้นก่อน ลอร่า ไม่ ไม่ เอาเลย เหลือกระสุนเปล่าไปจับมัน
¡Enfrente! ¡Enfrente!
อย่างที่ฉันบอกนายโลแกนเธอเป็นมนุษย์กลายพันธุ์เหมือนนาย ลอร่า เธอเป็นอะไรไหม
ไปไป